ข้าเจ้าเป็นสาว
สาวเชียงใหม่
ก็บอกเต้าได้
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ อาจจะมืดนิดนึงเนาะเพราะว่า ตอนนี้คือเต้ยอยู่ที่หอแล้วก็ มีคนแอบมานอนเตียงเต้ยไว้ทุกคนนั่นคือตอนนี้มันจะลงประชุมแล้วใช่ปะเดี๋ยวเต้ยก็จะปลุกเขากันเต้ยจะปลุกเขาด้วยวิธีนี้ ตึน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 นี่ไฟ one two three ตื่นลงประชุมจ้า ตื่นจ้า โอ้พี่เบงกี้ ลงประชุมค่ะ กรุณา stand up please ของยู <laughs>
แล้วถ่ายคลิปทำไมอ่ะ
เราก็จะมาทำ vlog แบบ real ๆกันเลยนะทุกคน vlog แบบไม่มีอะไร vlog แบบอยากทำอะไรทำ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มเอาไม่ใช่ หนึ่งทุ่ม ตอนนี้เราก็กำลังจะลงประชุมแค่เราว่างไม่มีอะไรเราก็เลยจะมาทำ vlog แบบ real ๆกันไปเลย What? What the fuck? เดี๋ยวเราจะขอตัวลงไปประชุมก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีสอบวันสุดท้าย
The next day.
มาเช้าลืมถ่ายนะทุกคนคือเราสอบเสร็จไปแล้วจ้าหนึ่งวิชา เหลืออีกสองวิชาแล้วก็ เสร็จสำหรับการสอบ midterm ของเรานะโอ้ย
ไม่ไหว อยู่ดีไม่ได้
เดี๋ยวเราก็จะสอบ อีกวิชาหนึ่งแล้วเราก็จะสอบเสร็จสำหรับเทอมนี้ แล้วก็แต่วันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย อ่านหนังสือทำไมน่ะตรงนั้นน่ะอ่านหนังสือทำไม ดูกลุ่มกูนี่ นี่ นี่ไม่อ่านจ้ะ อย่างนี้เลย อย่างนี้คือคนดี ทำอะไรกัน เนี่ย Six Finger จ้ะ
เนี่ย
ฉันรู้สึกว่าเธอสวยขึ้นนะสวยขึ้นนะ
เทมเพอร์เซ
เทมเพอร์เซ
เทมเพอร์เซอร์เทมเพอร์เซ
เทมเพอร์เซอร์พ่อมึงอะ
กูพูดเพียน
เบิร์
สอน
มึงมึงดูเขานะเขาจะเป็นครูเขาจะสอนและเนสอนคนอื่นเขาแต่เขาพูดเองเขายังพูดไม่ได้เลยอีโดกทอง
เฮิร์ด เฮิร์ดเฮิร์ด
เฮิร์ดเฮิร์ด เฮิร์ดแม่มึงเลยเขาเรียกว่าเฮิร์ด เฮิร์ดว่ะ
เอออย่ามาหยอก
เฮิร์ด นะ
อันเนี้ย
ซิมซึม
ซิมทรัม
ซิมซึมเลย
ซิมจึมเลยเมื่อกี้บอกว่าซิมจึม
ซิมจุ่มอะไรมึงอ่ะ
แล้วมึงบอกว่ามึงพูดเองมึงบอกว่าซิมจึม
<laughs> มึง มึงบอกซิมซึม
ดิสสิ Face painkiller painkiller
เออเออเออ
I L เลยอ่ะ ลิ้นลิ้นฟันลิ้นฟัน
ลิ้นพันแล้วลิ้นพันแล้ว
H S
อะไรนะ
fever
อะไร
fever เออ fever
H S
headache แม่มึงอะไรก็ไม่แต่
S S
headache headache ไปหากล้อง
Animal
ซี วาย อะไรนะ ซี วาย อะไรนะหันไปหากล้อง
C Y animal
ส่งมาแล้ว
หันหากล้องหันหากล้อง
จือปากจือปากนิด
หันหากล้อง
C Y animal
ยืมบัตรนิดนิดยืมบัตรนิดนิดเอาเอาเอาเออเออ L ผู้ชายเหรอ
L จ้า L
L จะเออ L
นี่อะไรนะ
สาว
นี่อะไร
เป็นสาวเชียงใหม่
เออเป็นสาวเชียงใหม่
นี่อะไร
สนิท
สนิทเออสนิท
สนิท
อันนี้อะสนิทอันนั้นอะสเนียด
จาง
ข้าเจ้าข้าเจ้าเป็นสาว
สาวเชียงใหม่
เขาบอก
เชียงใหม่
เขาบอกเต้าได้ว่าจะ
ก็สิเป็นสาวแล้ว สาวแล้ว
มีบ่าวมาแอว
ว่านเติบยังนะ
มาอู้ มาเซล
ว่านสาว จัดไปหนึ่งบทงานเออเอาไหนเริ่มข้าเจ้าก่อน
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เธอบอกเต้าได้ว่าจะเป็นสาวแล
มาติเป็นสาวแล้ว
้ว
เอาเอาไม่เล่นแล้ว
ไอ้ร้อยไอ้ร้อยกูเพื่อนกันลูกไอ้
สอบเสร็จแล้วค่ะทุกคน สอบเสร็จแล้วค่ะ สอบเสร็จยังคะ
ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
สอบเสร็จยังคะไม่เสร็จเหรอคะ
สอบแอร์เฮสเตส
ทำไมไม่เสร็จคะ
มีมีสอบแอร์โฮสเตส
ไม่ได้เป็นสัตว์ไม่ได้เป็นในนั้นอยู่ค่ะ catering ค่ะไม่เป็นค่ะ
ไปสอบไอออสเตต่อเหรอพวกมึงอ่ะ
ใช่ค่ะ
สอบสัมภาษณ์จ้า
เทอมของน้องก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ต่อไปก็ลุยปัจฉิมกันต่อจ้าแต่ว่าไม่ใช่ปัจฉิมกูนะปัจฉิมพี่มสามค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเราไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เรามีจะมาจะส่งงานแต่เพราะอะไรถึงเราไม่ได้ส่ง
เพราะว่าคุณครูไปกินข้าวแล้วก็กลับมาห้วยจังกูอะไรเลยแก จมูกแดงค่ะ
<laughs> ก็คือครูกลับไปกินข้าวแล้วเราก็ไม่ได้
เพน้ำว่าร้องไอฝนไม่ปลอมนะทำให้กูสวย ไม่ปลอม
น่ากลัวต่ำตัวน่าเกลียด
คนนี้ชื่อเคนนะคะเคน
คนที่ชื่อเคนนะคะที่ชื่อเคนน้อย
นี่ชื่อเพียงฟ้านะคะ
เคนน้อยค่ะเคนน้อยก็จะมีการประชุมปิดเทอมนะครับแล้วก็เดี๋ยวบ่ายโมงก็จะรวมตัวเด็กโขแล้วก็
กูเรียกว่ายิ้มตา กูเรียกว่ายิ้ม
แค่นี้นะ
ยังมากว่าคนท้ายแล้วยังคาด
ส่งงานยัง สวยมากค่ะเซ็ตสวยไหมเนี่ย
อืมตกกัดเลยล่ะเก็บไป
สัมภาษณ์เลยอ่ะ ส่งงานยังคะ
ส่งครบแล้วค่ะ
เก่งจังเลยค่ะกระเทยเบลอนะคะกระเทยเมาอ้องยา
ค่ะ ส่งครบแล้วค่ะขอบ
อีเจน
ทำไมต้องปีเตอร์ชาแนลอ่ะ
มึงมาดูเลยก็สอนทำจมูกเขาไม่ทำจมูกรีวิว
ซิลิโคนนิ่มบิดได้นะคะ
ดูรูจมูกเลยค่ะดูจมูก
ได้
เป็นซิลิโคนวันนี้เราก็
เสร็จสิ้น
การเรียน
การสอน
ของภาค
เรียนที่
สองเลย
What What the fuck
อุ้ยตรงนี้แสงสวยมากเลยอ่ะอยากถ่ายรูปร้อนมากมาถ่ายอะไรตรงนี้วะตอนนี้นะ
กำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปเรื่อยๆตอนนี้เราเจอเน็ตไอดอลอีกคนนึงแล้วเราจะไปหาเน็ตไอดอลของเรากันนะคะเราจะพาทุกคนมาหาเน็ตไอดอลกันนะเราเจอเน็ตไอดอลอีกคนนึงแล้วค่ะ
ไม่รู้จักค่ะใครคะ
เรามาเจอเน็ตไอดอลอีกคนนึงนะพี่มิจะจบม หกไหมคะ
จบค่ะจบแล้วค่ะเพราะวันนี้ไม่ติดนะจ๊ะ
ไม่จบแล้วนะคะ
จบไอ้
ตบรุนแรงมากตอนนี้คือเรากำลังจะออกไปงานปัจฉิมพี่มสามแล้วก็พี่มหกแล้วนะทุกคนก็คือพร้อมจ้ะพร้อมเต้นมากๆเวอร์ฮะแล้วก็คือแต่ละคนก็คือหน้าเต็มสุดไหนดูหน้าหน่อยคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะไปกันแล้ว
บรรยากาศนะจ๊ะนี่เป็นน้องของพี่ตาเอาของกันมีไม่มีค่ะ
เรียนที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่
หล่อมากค่ะ
สั่งสอนแล้วก็
ขอบคุณพี่ก๊อฟมากครับผม
ขอโทษนะ
ขอบคุณงานนี้นะ
ค่ะอยู่แล้วนะคะซ้อมค่ะทุกคนค่ะปีหน้าค่ะเย
มาค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องพิวเตอร์ Channel
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันชิมวันนี้ก็คือซึ้งค่ะ
นี่จ้ะ
ซึ้งค่ะ
นี่จ้ะ
ซึ้งไหมคะ
มึงอะ
นี่จ้ะนี่จ้ะ
เหมือนกันค่ะซึ้งค่ะ
ขึ้นไปเพื่อ
ซึ้งมาก
วันนี้
ขึ้นไป
เวอร์ค่ะ
น่าจะอิ่ม
เพื่อ
วันนี้น่าจะอิ่มเพราะว่าลูกอม
น่าจะอิ่มค่ะเพราะลูกอมเออซึ้งค่ะซึ้งไหมถามว่าซึ้งไหมก็ซึ้งอยู่นะคะ ก็คือรับรองพอแบบว่า พอรุ่นเขาใช่ไหมพวกกูกลับมานอนหอ
ไม่เอาความจริงนะ
รุ่นกูเขาไม่จัดให้เลยค่ะจัดกันเองก็คือ รุ่นปีหน้าเขาไม่จัดให้กูแหละเพราะว่ารุ่นนี้เราไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยให้ความร่วมมือแหละก็ออกไปหาอยู่ ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเป็นปีของพวกกูแล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ขึ้นไปอะไร
ใครอ่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมทำอะไรอีเซน
ฮะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมทำยังไง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ปักตะไคร้
สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อติดตามคลิปต่อไปจ้า
เอ่อ กุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งไปแล้วค่ะ
ชื่อเฟซฮัลโหลโกกี้นะคะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
แปะชื่อเฟซก่อนแปะชื่อเฟซ
ไปแล้วไปแล้วค่ะ